ยังไม่ได้พูดอีก3ตัวนะคะ ก็จะเป็น Dior Sauvage ตัวนี้นะคะ แล้วก็มี Chanel มาเพิ่มอีก2ตัวก็คือ Bleu de Chanel Bleu de Chanel แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Chanel เหมือนกันในค่ายของ Chanel ก็จะเป็น Chanel Allure Homme Sport ตัวนี้นะคะ 3ตัวที่ เพิ่งส่งมาถึง มันจะแกะกล่อง Chanel Homme Sport ให้ดูนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำหอม กลิ่นที่ออกแนวชื่อก็บอกอยู่ว่า Sport Homme Sport กลิ่นนี้มันจะไม่ค่อยลึกเท่า Bleu de Chanel นะคะ ก็จะเป็นกลิ่นที่ หลายๆคนเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าชอบ เพราะว่ามันใส่ได้ทุกโอกาสนะคะ อันนี้ก็ฝามันก็ เปิดยากนิดนึง นี่ ให้ดูชัดๆ ออกแนวสปอต ตัวที่2ต่อนิดนึงนะคะ ส่วน Bleu de Chanel เนี่ยขวดนี้นะคะเป็น perfume ความเป็น perfume เนี่ยความติดแน่นทนหนึบ ไม่ต้องห่วงนะคะ ขวดนี้ ความ ไม่ต้องพูดถึงนะ ส่วนใหญ่เขาจะมาแข่งกันกับตัว Dior Sauvage ตัวนี้ตัว Dior Sauvage ตัวนี้เนี่ยกลิ่นมันก็จะลึกกว่านิดนึงนะคะ ส่วน Bleu de Chanel ที่อย่างที่บอกเมื่อกี้พูดว่ามันเป็น Spicy Woody คือถ้าใครไม่ชอบอ่ะก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ เพราะว่ากลิ่น Bleu de Chanel ตรงนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงด้วยนะ แต่ว่าผู้หญิงถ้าเกิดใช้ตัว Bleu de Chanel ตัวเนี้ย ก็จะต้องเท่ๆนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ ก็จะเป็นผู้ชายที่ใส่สูทผูกไทแต่งชุดทำงานใส่เสื้อเชิ้ตใส่เสื้อยืดใส่โปโลใส่อะไรที่ออกจะเป็นทางการนิดนึงใช้กลางวันได้กลางคืนก็ได้ แต่ว่ากลางคืนอาจจะไปสู้ตัว The Dior Sauvage เนี่ยไม่ได้นะคะ อ่ะขวดที่2เดี๋ยวก็เตรียมจัดส่งเหมือนกันเพราะว่าเขาสั่งแพ็คคู่มานะคะ เพราะฉะนั้นก็ ชื่นชมนิดเดียว จริงๆขวดนี้เนี่ยสวยมากนะถ้าเป็นตัว Bleu de Chanel ที่เป็น EDT มันก็จะขวดมันก็จะออกสีดำแล้วออกอมฟ้านิดๆจะไม่ได้ดำทึบแบบนี้นะคะแล้วก็ความเข้มของ step ของขวดมันเนี่ยถ้าเป็น Bleu de Chanel ที่เป็น
แม่พ่อแล้วเห็นรถพ่อ
EDP นะคะ EDP เนี่ยมันจะอยู่ที่ขวดสีดำ ระดับกลางคือมองทะลุแต่ขวดนี้เป็น perfume เนี่ยถ้ามองจากข้างหลังทะลุมองจากข้างหน้าจะไม่ทะลุนะคะ
แม่ลงมาถึงไปเห็นพ่อเลย
ค่ะ อ่ะตัวต่อมานะคะ Dior Sauvage นะคะ Dior Sauvage ตัวนี้นะคะ Dior Sauvage มาจากค่าย Dior นะคะ Sauvage ตัวนี้ก็พรีเซนเตอร์ที่นำเสนองานตัวนี้เอ้ยไม่ใช่พรีเซนเตอร์ที่นำเสนอน้ำหอมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจอห์นนี่เดปนะคะจอห์นนี่เดป เมย์สวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเมย์จะมารีวิวเลยคะ
รีวิวน้ำหอม
Dior Sauvage นะคะเปิดให้ดูกันจะๆเลยลูกก็มาช่วยด้วยลูกก็มาช่วยด้วย Dior Sauvage ก็ฝาแม่เหล็กเหมือนกันนะคะก็อันนี้
อันนี้ต้องฝาแม่เลข
ฝาแม่เหล็กนะคะ Dior Sauvage ขวดนี้ก็เหมือนกันค่ะมี EDP EDT และ Perfume สำหรับขวด Dior Sauvage ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Perfume นะคะเป็น Perfume ฝาแม่เหล็กอีกเหมือนกันนะคะกลิ่นที่หอมจะสไตล์เดียวกันกับ Bleu de Chanel แต่ว่า หวานกว่านิดนึงมันเป็นผู้ชายที่
พ่อ
ถ้าผู้ชายใช้เนี่ยมันก็จะเป็นผู้ชายที่ออกแนว
ทำอะไร
มีเสน่ห์เย้ายวนนิดนึงนะคะกลิ่นผู้ชายเที่ยวผู้ชายเที่ยวไม่ใช่ผู้ชายเที่ยวกลางคืนอะไรประมาณนี้นะคะก็ Dior Sauvage นะคะกลิ่นนี้ EDP กลิ่นค่อนข้าง ลึกแล้วหอมมากๆนะคะก็เดี๋ยวความเป็นแม่เหล็กของเขาเนี่ยมันหนึบหนับมากแล้วก็ ติดแล้วก็ไม่หล่นนะคะ Dior Sauvage ตัวนี้ก็
จะงอนใหญ่
คนที่ซื้อเขาก็ซื้อมาด้วยกันนะคะก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปส่งตอนเย็นวันนี้ก็อย่างที่ให้ดูนะคะว่าอ๋อน้ำหอมเข้าเยอะมาก Bleu de Chanel นะคะ Chanel Number 5 Coco Mademoiselle ที่เป็น Intense นะคะ Allure Homme Sport Chloé Beau Cream อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ Versace Bright Crystal อย่างที่บอกไป คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่า ก็ตัดเป็นช่วงช่วงช่วงแล้วก็มาตัดต่ออีกก็แล้วกันนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจน้ำหอมนะคะก็ ถ้าเป็นในสายของอาจารย์แอร์เนี่ย มีหลายอย่างหลายประเภทเหมือนกันน้ำหอมถ้าเป็นน้ำหอมกล่องพวกนี้มันก็จะมีทั้งสองแบบก็คือน้ำหอมที่เป็น Tester นะคะ tester กล่อง tester ก็จะเป็นกล่องสีขาวเขียนชัดเลยว่าเป็น tester ที่ออกมาจากตัว tester หรือว่าอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่ากล่องซีลนะคะถ้าเป็นกล่องซีลเนี่ยบางทีกล่องซีลเนี่ยมันก็จะมีหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะก็ดูไม่ยากอันไหนที่เป็นกล่องแท้กล่องปลอมนะคะขวดไหนที่เป็นขวดแท้ขวดปลอมน้ำหอมที่มี ที่มาที่ไปเป็นยังไงน้ำหอมที่บางอย่างเนี่ยตัดออกมาจากเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆอะไรพวกนี้
แม่เรา
นะคะโอเคสงสัยจะต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะลากันไปก่อนแล้วในคลิปนี้ติดตามกันในคลิปหน้านะคะว่าจะมีน้ำหอมอะไรมาฝากอีกนะคะน้องเมย์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหรือยัง
ขนม สวัสดีค่ะ
อย่าลืมเลยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้เป็นกำลังใจให้น้องเมย์ด้วยนะคะ
ค่ะนี่นะคะ Mymaloveyou เจ้าของคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ